สวัสดีค่ะเด็กวันนี้นะคะ พบกับคุณ Kru.poy ในวันพุธนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเด็กๆนะคะ ได้เรียนเกี่ยวกับหน่วยอะไรมาคะ หน่วยวันพ่อใช่ไหมคะอาทิตย์วันที่แล้วเด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ความหมายและก็ประวัติใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณ Kru.poy นะคะ ก็จะพาเด็กนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันพ่อนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันพ่อนะคะ Kru.poy นะคะ ก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กนะคะ ได้หัดท่องกันด้วยค่ะ โดยรอบแรกนะคะ คุณ Kru.poy นะคะ ก็จะท่องเป็นตัวอย่างให้เด็กได้ฟังกันก่อนนะคะ พระคุณพ่อล้นฟ้านภากาศ พระคุณพ่อสามารถคุ้มแดดฝน พระคุณพ่อสร้างลูกให้เป็นคน พระคุณพ่อมากล้นกว่าสิ่งใด ใครเด็กรอบต่อไปนะคะ คุณ Kru.poy ก็จะท่องทีละท่อนนะคะ แล้วก็ให้เด็กนะคะ พูดตามทีละท่อนนะคะ ถ้าเกิดเด็กพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ พระคุณพ่อล้นฟ้านภากาศ พระคุณพ่อสามารถคุ้มแดดฝน พระคุณพ่อสร้างลูกให้เป็นคน พระคุณพ่อมากล้นกว่าสิ่งใด ใครเด็กรอบต่อไปนะคะ เราก็จะมาท่องคำคล้องจองนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าเกิดเด็กพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 พระคุณพ่อล้นฟ้านภากาศ พระคุณพ่อสามารถคุ้มแดดฝน พระคุณพ่อสร้างลูกให้เป็นคน พระคุณพ่อมากล้นกว่าสิ่งใด ใครเด็กเก่งมากๆเลยนะคะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ ใครเด็กต่อไปนะคะ คุณ Kru.poy ก็จะพาเด็กนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันพ่อนั่นเองค่ะ โดยสัญลักษณ์แรกนะคะก็คือ ดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะ ก็คือดอกอะไรนะ ดอกพุทธรักษานั่นเอง ดอกพุทธรักษานะคะ มีลักษณะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ ดอกพุทธรักษานะคะ ก็สามารถที่จะนำมามอบให้คุณพ่อนะคะ ในวันพ่อเป็นการแสดงความรักความเคารพแก่คุณพ่อนะคะ ต่อไปค่ะก็คือ สีเหลืองนะคะ เป็นสีประจำวันพ่อนะคะ ซึ่งสีเหลืองนะคะ เป็นสีประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ หรือรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ค่ะเด็กวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์และคำคล้องจองเกี่ยวกับวันพ่อนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ให้เด็กนะคะไปพบกับคุณครูลูกน้ำในกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูลูกน้ำในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ จากที่เด็กๆได้เรียนกับคุณครูพลอยไป เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะพามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน่วยของอะไรคะ เก่งมากค่ะ ในหน่วยของวันพ่อนะคะ และเด็กๆทราบไหมคะ ว่าวันพ่อตกกับวันที่เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ตรงกับวันที่ 5 เดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ วันนี้เนื่องจากวันพ่อนะคะ คุณครูลูกน้ำก็จะพาเด็กมาทำการ์ดวันพ่อค่ะ เด็กๆอยากทำกันไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทำเรามาทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในทำการ์ดวันพ่อนะคะ ก็จะมี 1 ค่ะ กระดาษ A4 2 นะคะ กระดาษสีต่างๆค่ะ เพื่อที่นะคะ จะเอามาตัดเป็นรูปต่างๆค่ะ ในการตกแต่งการ์ดวันพ่อนะคะ 3 ค่ะ กาวค่ะ 4 นะคะ กรรไกรค่ะ และ 5 ค่ะ สีไม้ค่ะ วิธีการทำนะคะ คุณครูก็จะนำกระดาษ A4 นะคะ มาพับครึ่ง อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็ทำการ์ดวันพ่อเลยค่ะ เด็กๆจะทำยังไงก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูจะมาทำหน้าปกของการ์ดก่อนนะคะ หน้าปกคุณครูก็จะเขียนคำว่า วันพ่อค่ะ จากนั้นคุณครูก็จะตกแต่งค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าปกของการ์ดวันพ่อของคุณครูค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะสำหรับปกวันพ่อค่ะ ถ้าเด็กทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆเปิดกระดาษออกมานะคะ ข้างในก็จะมีอีกด้านหนึ่งค่ะ ข้างในนะคะ คุณครูก็จะเขียนคำอวยพรให้พ่อค่ะ คุณครูนะคะก็จะเขียนคำว่า หนูรักพ่อนะคะ ค่ะ คุณครูก็เขียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะมาตกแต่งเลยค่ะ คุณครูนะคะก็จะนำกระดาษสีนะคะ มาพับแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะตัดเป็นรูปหัวใจค่ะ นี่ค่ะก็ได้รูปหัวใจแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำ รูปหัวใจนี้นะคะ ไปตกแต่งในการ์ดค่ะ แต่ถ้าเด็กๆจะนำกรรไกรมาตัดกระดาษสีเหมือนคุณครูนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมความระมัดระวังนะคะ ตัดกระดาษด้วยความระมัดระวังด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาตกแต่งการ์ดวันพ่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ คุณครูก็จะนำกาวนะคะ มาทากับ รูปหัวใจที่คุณครูเอาไว้นะคะ ทาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำมาแปะตกแต่งการ์ดให้สวยงามเลยค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการ์ดวันพ่อของคุณครูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำอวยพรที่อวยพรให้คุณพ่อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมการทำการ์ดวันพ่อในวันนี้ เด็กๆสนุกกันไหมคะ ถ้าเด็กสนุกเด็กๆก็อย่าลืมทำการ์ดวันพ่อออกมาให้สวยงามเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูป การ์ดวันพ่อนะคะ ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ก่อนที่คุณครูจะไปนะคะ คุณครูก็มีเรื่องอยากที่จะฝากเด็กๆนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของโควิด 2019 นะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองค่ะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่างจากผู้คนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย